Good morning, class, again. How are you today? How are you this morning? โอเค ทักทายเด็กๆอีกครั้งนะคะ น้องม .หนึ่ง เนาะวันนี้นะคะสำหรับคลิปการสอนตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของการถามตอบว่าบุคคลที่เราพูดคุยด้วย หรือบุคคลที่เรารู้จักเขามาจากที่ไหนกันแน่นะคะ Where are they from? Where are they from? ก็คือพวกเขามาจากไหน กับ What are their nationality? What are their nationalities? คำว่า nationalities ตัวนี้นะคะ มีความหมายว่า สัญชาติค่ะ ก็คือพวกเขาสัญชาติอะไรนะคะ พวกเขาสัญชาติอะไรนั่นเองนะคะอ่ะเด็กๆไปดูกันนะคะว่า เวลาเราพูดเราถามหรือเราพูดประโยคเกี่ยวกับการบอกเล่าเกี่ยวกับที่มาหรือสัญชาติเราจะพูดว่ายังไงได้บ้างนะคะอ่ะ For example, this is the first person. คนนี้คนแรกนะคะ This is Daniel Radcliffe. He is from England. He is English. นี่คือ Daniel Radcliffe นะคะ เด็กๆคงจำเขาได้ ถ้าใครๆเป็นแฟนตัวยงของเอ่ออะไรนะ เอ๊เรื่องอะไรนะ ใครเป็นแฟนตัวยงคะ ครูเก่งนี่ชอบมากเลยนะคะ ครูเดินทางไปถึงโอซาก้าเนาะ แล้วก็ไปที่ที่เขาทำเมืองจำลองนะคะ ไปที่ Universal Studio เขาเรียกว่า ยู เอส เจ เนาะ เพื่อที่จะไปเยี่ยมหมู่บ้านของหมู่บ้านฮอกวอตส์หมู่บ้านอะไรต่างๆ ของคนนี้ที่ที่เป็นละครเรื่องนึงอะเด็กๆจำได้ไหมเอ่ยว่าเป็นเรื่องไหนอ่ะถ้าใครตอบได้ตอบกับตัวเองไว้นะคะ ตอบกับตัวเองไว้ หรือเดี๋ยวเราไปคุยกันในเพจของครูอีกทีหนึ่งก็ได้นะคะอ่ะเขาบอกว่า he is from England. He is from England ก็คือเขามาจากประเทศ England ก็คือประเทศอังกฤษค่ะ อันนี้เป็น country นะคะ He is English. He is English ก็คือเขาเป็นคนสัญชาติชาวอังกฤษนะคะ เขาเป็นสัญชาติชาวอังกฤษนั่นเองนะคะ โอเค ไปต่อ This this is Angela Merkel. She is from Germany. She is German. This is Angela Merkel. She is from Germany. She is German. คนนี้คือ Miss Angela Merkel นะคะ หล่อนเนี่ยอยู่มาจากประเทศ Germany Germany ก็คือประเทศเยอรมันค่ะ แล้วสัญชาติของหล่อนก็คือ German German ก็คือสัญชาติชาวเยอรมันนั่นเองนะหล่อนเป็นคนเยอรมันเนาะ Next, this is Cristiano Ronaldo. He is from Portugal. He is Portuguese. This is country and this is nationality. นี่คือ มิสเตอร์คริสเตียโนโรนัลโดนะคะ เขามาจากประเทศโปรตุเกสก็คือโปรตุเกส He is Portuguese เป็นชาวโปรตุเกสนั่นเองนะ Next, this is Rafael Nadal. He is from Spain. He is Spanish. Okay, this is Rafael Nadal. นี่คือมิสเตอร์ราฟาเอลนาดาลนะคะ He is from Spain เขามาจากประเทศสเปนค่ะ He is Spanish เป็นชาวสเปนนั่นเอง สเปนคือ country Spanish คือ nationality นะคะ ไปต่อค่ะ This is Bill Gates. He is from the United States of America. He is American. Okay, he is American. He is from the U S A. U S A is a country เป็นเมืองนะคะ ก็คือเมืองหรือประเทศสหรัฐอเมริกา He is American. เขาเป็นชาวอเมริกันค่ะ มิสเตอร์ Bill Gates นะคะ เป็นคนที่มีชื่อเสียงมากเหมือนกันนะคะ Next, this is Yelena Isinbayeva. She is from Russia. She is Russian. อ่าผู้หญิงคนนี้เยเลนานะคะ เป็นคนที่มาจากประเทศ Russia ก็คือมาจากรัสเซียนะคะ She is Russian. Russia is country and Russian is nationality ค่ะ โอเค Next, this is Ronaldinho. He is from Brazil. He is Brazilian. อันนี้ใครๆก็รู้จักเขานะคะ มิสเตอร์ Ronaldo นะคะอ่า He is from Brazil. เขามาจากประเทศบราซิล บราซิลก็คือประเทศบราซิลเนาะธงชาติเห็นชัดเจน แล้วก็สัญชาตินะคะ ถ้าอยู่ประเทศบราซิล สัญชาติของเขาก็จะเป็น Brazilian. He is Brazilian. เวลาที่เด็กๆจะบอกสัญชาติเด็กๆไม่ต้องใส่คำว่า from เข้าไปนะลูก เด็กๆพูดแค่ he is แล้วต่อด้วยสัญชาติได้เลยค่ะ He is Brazilian อย่างนี้นะคะ ไปต่อค่ะ This is Luciano Pavarotti. He is from Italy. He is Italian. อ่ามิสเตอร์คนนี้คือมิสเตอร์ Luciano นะคะ He's from Italy. Italy is the name of the country. ประเทศอิตาลีนะคะเขามาจากประเทศอิตาลี He is Italian. เป็นชาวอิตาเลียนจ้า เป็นชาวอิตาเลียนนะคะ ไปต่อค่ะ อ่ะ ทีนี้เด็กๆดูนะคะ These are the girls from many countries. เด็กๆพวกนี้มาจาก ประเทศต่างๆนะคะมาจากประเทศต่างๆ If you focus at their dress ถ้าเด็กๆสังเกตที่ชุดของเด็กแต่ละคนนะคะ เด็กๆจะเห็นได้ว่าเขาเด็กผู้หญิงพวกนี้เขาใส่ชุดใช่ไหม เป็นเหมือนลักษณะของธงชาตินะคะอ่า This is Mary, this is Yumiko, this is Anna, this is Nicole, and the last one is Sarah. Okay, so the things that you have to do สิ่งที่เด็กๆจะต้องคิดนะคะ ต้องทำก็คือ ลองเดาซิว่าธงชาติต่างๆ ที่เด็กๆเหล่านี้เขาใส่เนี่ย เป็นธงชาติของประเทศอะไรนะคะอ่ะแล้วเด็กๆก็ฝึกเขียนเป็นประโยคยกตัวอย่าง For example, look at the example. นี่คือตัวอย่างแรกนะคะ look at the, look at Mary เด็กๆดูที่ Mary นะคะ Mary is from England. She is English. นี่คือลักษณะการเขียนประโยคหนึ่งสำหรับบุคคลหนึ่งคน ดังนั้นที่เหลืออีก หนึ่ง สอง สาม และ สี่ ให้เด็กๆเขียนส่งคุณครูนะคะทำเป็นใบงานหรือว่าทำเป็นอะไรก็ได้เนาะเป็นเขียนหรือเป็นพิมพ์ง่ายๆ จะส่งให้คุณครูทาง Facebook Page ก็ได้นะคะ เพื่อให้คุณครูตรวจสอบการเขียนให้ถูกต้องเนาะเกี่ยวกับการแนะนำว่าผู้หญิงคนนี้เด็กผู้หญิงพวกนี้มาจากที่ไหนแล้วก็มามีสัญชาติอะไรเนาะ This is the example. อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ เด็กๆจะ complete ก็คือทำเติมข้อความให้สมบูรณ์ก็ได้ หรือว่าจะเขียนลงในกระดาษต่างหากก็ได้นะคะ คุณครูอนุญาตให้เด็กๆ สามารถสืบค้น country and nationality ใน Google ในหนังสือหรือใน Dictionary ได้นะคะอ่านี่คือตัวอย่างของงานเนาะ Mary, Lily, Mary, Lily, Sarah and Eleni. Okay. J V, Shane, Akira and Louis. Okay. Thank you so much for listening to me, and I hope all you guys understand and enjoy with my activities. Thank you so much. Bye bye.